Defiance Entertainment ผู้จัดหน้าใหม่ไม่จำกัดแนวคว้า Boys Like Girls ปลุกตำนานป๊อปพังสร้างประวัติศาสตร์ความมันเต็มรูปแบบครั้งแรกในไทย Defiance Entertainment ผู้จัดหน้าใหม่ไฟแรง นำโดยเจภูมิ เอื้อชูเกียรติ นักดนตรีหัวก้าวหน้ารุ่นใหม่ นักร้องนำและผู้ก่อตั้งวงดนตรีร็อกเมทัลสัญชาติไทยระดับโลก อย่าง Defying Decay จัดคอนเสิร์ต Budweiser Presents Boy Like Girl Live in Bangkok กับการทัวร์ครั้งแรกในประเทศไทย ของวง Boy Like Girls วงป๊อปพังสัญชาติอเมริกัน ในวันที่ 17 ตุลาคม 2565 ณ Lido Connect ซึ่งได้รับกระแสตอบรับดีอย่างมาก จนทำให้บัตร Early Bird หมดตั้งแต่วันแรกที่เปิดจำหน่ายเลยทีเดียว โดยได้มีการจัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันจันทร์ที่ 3 ตุลาคม 2565 ณ ห้องอาหาร Vertigo 2 โรงแรมบันยันทีสาทรนำโดยเจภูมิเอื้อชูเกียรติประธานกรรมการบริหาร Defiance Entertainment พร้อมด้วยคุณธรรมนูญคำพาง คุณธรรมรงค์คำพาง และคุณพัชระสินนาถกรรมการบริหาร ซึ่งได้โชว์จากวง Defying Decay มาสร้างความมันกันตั้งแต่เริ่มงาน และปิดท้ายด้วยความมันจากวง Getsunova แบบครบทีมค่ะ
คือตอนแรกเพื่อนผมอะครับคุณธรรมนูนกับธรรมลองเขาชวนเปิดบริษัทครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็จะเปิดก็เพราะแบบเหมือนตอนนั้นผมมีโอกาสคือเพื่อนผม ที่ทำงานอยู่บริษัทSketch Entertainment นะครับเขามี offer อยากจะจัด Boys Like Girl ที่ ทัวร์เอเชียแต่ cancel ไปแล้วเขาก็เลยแบบเหมือน offer มาให้จัดที่เมืองไทยผมก็เลยทำแล้วก็แบบเหมือนเพื่อนผมเขาก็เลยแนะนำให้เปิดเป็นบริษัทเลยครับ
อืมอันนี้ก็คือเป็นที่มาของ
อือฮึ
Defiance Entertainment ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคค่ะแล้วก็สำหรับส่วนตัวแล้วของ Boys Like Girl อะค่ะทางคุณเจได้ชื่นชอบเป็นส่วนตัวอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าชอบวง
ใช่ครับ อย่างที่บอกคือเป็นวงที่ผมฟังมาตอนเด็กๆครับ ตอนพวกยุค pop punk อะพวก era เดียวกับพวก All Time Low อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ผมก็ชอบมากอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วผมก็เอาตรงๆ ผมก็ไม่คิดนะว่าเขาจะมาเมืองไทยหรือจะมี offer หรือจะมีโอกาสจะได้จัดนะครับ เพราะว่าวงก็ค่อนข้างถ้าพูดตรงๆก็หายไปนานแล้ว แต่ทีนี้กลับมาอีกทีก็เป็น 10th anniversary ทัวร์อัลบั้มแรกเลย ก็เลยแบบ perfect เพราะผมฟังแค่อัลบั้มมันเอาจริงๆ
อ๋อ
มีแน่นอนครับ แล้วผมทนไม่ได้อยากจะบอกมากก็มี plan อะไรบ้างแต่ยังบอกไม่ได้จริงๆครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาครับ
อ่าโอเค
กับนึกออกไหมครับ
เข้าใจ
<laughs> กับแค่นั้นครับ
ค่ะแล้ว
ไม่อยากให้มัน let down <laughs> จะได้พบกับ Boys Like Girl perform หรือเล่นเพลง ในอัลบั้มอะครับแรกทั้งทุกเพลงตั้งแต่ต้นจนจบอัลบั้มแล้วก็บวกกับเพลง other hits as well ด้วยครับ
ค่ะแล้วก็มีโชว์พิเศษอื่นๆเป็น Opening Act มีจากที่ไหนบ้าง
มีวงMidnight Music มาจากมาเลเซียครับ ซึ่งเป็นวงที่ Boys Like Girl เลือกมาทัวร์เองครับ แล้วก็มีวงHut Boy Our Very Own Hut Boy Pop Punk จากเมืองไทยครับ ที่ผมว่าเป็น Pop Punk ที่ดีที่สุดครับ ในเมืองไทยครับก็ผมก็ขออนุญาตฝากและเรียนเชิญทุกคนมาสนุกกันนะครับ กับคอนเสิร์ต Boys Like Girl ครั้งแรกครับ แล้วก็ฝากบริษัทผมด้วยนะครับอันนี้คือ our very first event ครับ งานคอนเสิร์ต Boys Like Girls จะถูกจัดขึ้นวันที่ 17 ตุลาคมที่ Lido Connect ครับ สามารถซื้อบัตรได้ที่ Ticket Melon แล้วก็หน้างานครับ but ผมแนะนำให้ซื้อที่ Ticket Melon ครับ